ก็ลาบสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับ KSChamp นะครับผมวันนี้เราจะมาเจอกันที่ โหมดไล่ แปดหมื่น นะครับผมก็วันนี้ผมก็จะเอา เอ็ม ยี่สิบสี่ สุดที่รักของผมไปลุยนะครับผมก็เราก็จะแต่งแต่งเต็มมาครับผม เอ็ม ยี่สิบสี่ ผมต้องแต่งเต็มไงอ่า scope นะครับต้อง ต้องเอา scope scope ของอันเดิมออกก่อนนะครับผมอ่า ใส่ scope นะครับเราก็ เราก็จะเล่นเป็น scope คูณหกนะครับ อ่า scope คูณหกนะนี่ โอเค แล้วแต่ไอเก็บเสียงนี่แล้วแต่ทุกคนแล้วถ้าทุกคนชอบอันไหนก็ เลือกเลยครับอยากเก็บเสียงหรือ อยากแบบลั่นๆนะครับลั่นๆนะให้ให้ให้คนใน map รู้อ่ะเออนี่ไง เอ็ม สิบเอ็ด เอ้ยทุย เอ็ม ยี่สิบสี่ ของเรา ได้มาแล้วนะครับผมนี่ ความสวยงามนะครับผม อ่า โอเคแล้วก็ไปลุยกันเลยดีกว่า let's go ก่อนจะไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ
โอ้ยมีมีคลื่นนะเนี่ย ตรงข้อม้ามีคลื่นครับผม
ขึ้นยัง ขึ้นขึ้นยังไงพี่ขึ้นยังไง
คลื่นอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยผมเห็นคนว่ะ ตรงคอกม้าตรงสะพานอ่ะมันนอนอยู่ ไอ้เชี่ยมันนอนอยู่ตรงสะพานเลยมันนอนอยู่ เชี่ยมันกำลังรู้ศพใครไม่รู้อ่ะคนดี ผมต้องไอ้เหี้ยผมต้องไปปืนใหญ่มาก
มาดิพี่
โอ้ยผมต้องไปปืนใหญ่มาก เฮ้ยพูดอะไรวะ
ส่งรถกลับมาเลย
เฮ้ย เหี้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยเร็วเร็วเร็วมันกำลังรูดของอยู่ ไอ้เชี่ยมันหนีไปแล้ว เหมือนมันหนีไปเหมือนมันหนีไปเกาะกลางอ่ะ ผมเห็นล่าสุดเหมือนมีคนวิ่งไปเกาะกลางโอเคครับ
ผมไปละผมไปละ
เฮ้ยผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว
เข้ามาชาร์จพี่แก
บ้านเล็กบ้านเล็กเดี๋ยวผมเอาซะเลย ตายตายตาย ตายตัวหนึ่งตายตัวหนึ่ง
Target eliminated.
ตายตัวหนึ่งตรงบ้านเล็กเลยคนดี บ้านเล็กคอกม้านะบ้านเล็กคอกม้านะ มึงลองไปดูบ้านเล็กอ่ะตรงตรงที่พี่ mark เดี๋ยวพี่ mark ให้ ตรงศพอ่ะศพตรงเนี้ยน้องตรงพี่ mark เลยเออใกล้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 ถึงมึงละเออตรงนั้นอ่ะมึงไปดูดิมึงเก็บมาเลยเก็บมาเลยเก็บมาเลยเก็บมาก่อน เก็บมาเลย เดี๋ยวเพื่อนมันจะเก็บเราไปเล่นกับคนอื่นไง โอ้โหมันไปยิงคนอื่นมาได้สัตว์ ตัวนี้ใช่ไหมที่กูยิงอ่ะ นี่ไง เอ็ม สอง สี่ มีอะไรมั่งเนี่ยมึงเก็บไปหมดแล้วใช่ไหม เนี่ย ตัวเนี่ยพี่ยิงได้เออ
ตัวนี้อะพี่ อ๋อใช่ใช่พี่ ของของมันอยู่กับผมพี่
อ๋อเออเออเอออยู่กับมือแหละเดี๋ยวค่อยแบ่งกัน
เนี่ยพี่พี่พี่เอา
ฮะ
พี่พี่มานี่มานี่มานี่เนี่ยเนี่ยพี่พี่เอาตัวนี้ไปใช้ก่อน
เออเออเออ เฮ้ยมีคนอยู่ข้างบนไอสัตว์
เฮ้ย เอาแล้วไงพี่
ว่าแล้วไหนอะแม็กอะ
แม็กไม่มีพี่เพื่อนเอาไป
อ๋อโอเคโอเคโอเค ให้เพื่อนมันไปดิ เออให้เพื่อนมันให้เพื่อนมันเอาดิ ไอสัตว์แม่ง เอาของกูขึ้นมาไอสัตว์
เดี๋ยวผมเอาเอง ตามมาพี่
ระวังระวังระวัง
อ๋ออ๋อ
ระวังระวัง
ไม่ตายพี่ไม่ตายโอ้โห
ตรงไหน
เยอะเยอะพี่ถอยก่อนถอยก่อน
ถอยก่อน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 ถ้ามันเยอะถอยก่อนก็ได้
เยอะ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 
มันมีตี้โมเตลอยู่ระวังตี้โมเตลมันจะซ้อนมา อ้อมอ้อมซ้ายอ้อมซ้ายนี่เชื่อกู
ไม่ตายได้ไงวะเมื่อกี้
เออเออนั่นแหละมากับคนอื่นเนาะก็ตามสภาพไอ้สัตว์
เมื่อเช้าผมโดนลูดสิงโตไปพี่แม่งวิ่งเข้ามาดุ่มๆ
นั่นแหละไอ้พวกนี้แม่ง
เปิด
มันต้องโดนระเบิด ของที่เรายิงไอ้สัตว์คามุยไปเฉย
เอาไงพี่
เอาไงอะ
ไม่รู้อ่ะเพื่อนก็ไม่ได้พาเล่นเลย เพื่อนเราดูดิ
เอาไงอะ เรากลับไหม
ตรงนู้นเนี่ย
กูแม่งเบื่อพวกเพื่อนพวกนี้ว่ะไอ้สัตว์ กลับไหม
ไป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 
เออ เว้ยแม่งแย่งยิงได้แล้วก็แย่งอีกไอ้สัตว์กลับเถอะ
พี่พี่ตัวตัวนี้พี่พี่ตัวนี้
เออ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 
เก็บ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  ไอ้เหี้ยเดินผ่านพอดี
ไอ้เชี่ยเอ้ย นี่แหละมันเก็บไอ้พวกแถวนี้แหละ สัตว์เอ้ยเดี๋ยวนะ
ผมโคบอยู่พี่
เออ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  น่าจะไม่มีใครมั้ง แต่โคบให้หน่อย ต่อเจ็ดสิบว่ะแม่งเสียดายวะ
เก็บให้ได้นะ
เอออุ้ยไอ้เหี้ย กากาไอ้สัตว์
ฮะ โอ้โหพี่โคตรดวงดีเลย พี่ก้าวขาไหนออกจากบ้านวะเนี่ย
ได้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 ถ้วยไอ้สัตว์กูตื่นเต้นแล้วตอนเนี้ยไปไปเหอะไอ้สัตว์แม่ง บนสะพานเออมึงมึงเล่นกันเถอะกูไปละ
คามุย
เออกูคามุยละ iPad อะไรวะเดี๋ยวถามแฟนผมแป๊บนึง นะครับ ได้แจกกันแล้วไง มันได้แจกกันเฉยเลยวะ อย่าให้กูรู้นะ โอ้โห เอ็ม เค ครับผม ฮะกูยิงเอเลี่ยนนัดเดียวตายครับเอ็ม
ฮะ
ยี่สิบสี่ อ่ะ
นะพี่
มันโดนยะเฮ้ย
ข้างหลังมาแล้ว
เฮ้ยหลังมาแล้ว
คอกม้าวิ่งให้ไว
โอ้โห นักคอกม้า
ไหนปะเนี่ย
เฮ้ยกูว่า
คอกม้า
โอ้โหออกมาตั้งมาเลยอะ
กูว่าไม่ได้อ่ะกูว่าต้องรับก่อนอ่ะ
ต้องรับข้างไหนก่อนนะพี่ต้องเอาข้างไหนก่อน เราต้องงัดให้แตกข้างๆไปก่อน
ข้างหลังดิ พี่ว่าคอกม้ายากไหม
ต้องเอาข้างหลังก่อน
เล่นเล่นสองคนนะพี่พี่เล่นกันสองคน
คอกม้ายาก แบบนี้ก็ได้นะ
เฮ้ยมัน
ผมผมฆ่าบอทให้แล้ว พี่ขึ้นสองคนแล้ว
มาแล้ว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 วิ่งมาแล้วตัวหนึ่ง
โอเคได้ยินแล้วพี่
วิ่งมาแล้ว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  ตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่งมาแล้ว
ตรงไหนตรงไหน
airdrop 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 อะ airdrop ไปตรง airdrop แล้วสองตัวมันไม่เห็นมันไม่เห็นมันกำลังวิ่งไป
โอ้
ตายหนึ่งพี่
เชี่ย
อุ้ยกระโดดโอ้โห
โหเป็นตี้เลยพี่
ก็ใช่
อืม
กูครบถึงไม่ได้นี่ เอ้าเอ้า เดี๋ยวคุยก่อน
อือหือ
พี่ใหญ่ปะวะ มันกล้าวิ่งงัดเลย
ใหญ่ดิพี่เซตใหญ่เลยเซตใหญ่เลย
โอ้โหเฮดโฟ
ไอ้เหี้ย
พี่แชมป์ เอาเอาเอามันไปสักตัวด้วยพี่
ใช่พี่ต้องเอาไปสักตัวน้อง
อุ้ยเหี้ย
ลูกพี่กูตายเพราะบอดแน่นอนเลย
ตีรู้เลยจังหวะแม่ง โอ้โห
โหมันกะตาย ยิงเออสวยนัดหนึ่งแล้วได้ตัวหนึ่งแล้ว ตายแล้วตายแล้วพี่ตายแล้ว ระเบิดไปพี่
เจอบอทแน่นอนอ่ะ รั่วเลยอ่ะ
โอ้โห
ยังไง จังหวะแม่งเสียกำลังจะวิ่งขึ้นบ้าน โดนเฮดโฟยิง
บอทเวนเอ้ย
พี่ก๊อกแก๊กพี่ พี่ยังไงพี่พี่ก๊อกแก๊ก
พี่เห็นละ
โอ้โห ดูมันวิ่งดิ ดูบอทยิงยังวะ
บอดแม่ง
มีพี่ มีพี่มี นี่กูอ่านยังไงวะเนี่ย มีตัวล็อกแน่เลยพี่
โหโดนวะแต่ไม่ล่วงนะ
อุ้ยเจ็บนะ เจ็บ
น่าจะแตกแล้วแหละสองนัดอะ
นัดนัดสุดท้ายไม่โดนนะพี่
โดนเหรอไม่โดนไม่รู้อะ
โดนเหรอพี่
ไม่รู้อะ
ไม่โดนนะ ไม่ได้ยินเสียง
นะไม่โดนอะไรล่ะเห็นไหมนอนเอี้ยงแมง
โดนเกาะเลย ก็แก๊กยังไม่ได้ครึ่งเลยเนี่ย
เฮ้ยอันนี้มันตัวผู้ชาย
โอ้เออาร์
มันเป็นตัวผู้หญิง
พี่มีไว้ทำไมพี่เกาะพี่
เอ เอ็กซ์ ขอยืม เอ เอ็กซ์ หน่อยแล้วกันไอ้หนุ่ม
กบไม่ใช่เหรอพี่
เฮ้ย เอ้าใครตายตรงนั้นวะอ๋อ
อ๋อพี่ก็แก๊กพี่ก็แก๊ก
ก็แก๊ก
ลองพี่วิ่งวิ่งมาดู
ไปเลยครับทางผ่าน ผมให้ผ่านตลอดทางครับผม
เหลือเชื่อเลยพี่แชมป์เล่น เอ็ม สองสี่ แล้วยิงคนตาย
เอ้า โอ้โหน้องระดับนี้ครับผม
อันนั้นมัน เอ เอ็กซ์ ไงอันนี้มัน เอ็ม สองสี่ ง่ายเข้าหัวมันเน้นๆเลยยังไงปุ๊บอยู่ตรงนั้นอ่ะ
โอ้โหนี่ไงมันเก็บให้เพื่อนมันแล้วไอ้พวกเวร อืม เอ เค เอ็ม โอ้ยมันเก็บของเพื่อนมันไปหมดเลยวะ เฮ้ย
โอ้ เอช โฟร์
เหรอ
ตัวนี้จริงๆด้วยใช่พี่ น่าจะตัวผู้หญิงใช่ไหม
มันยิงตรงไหนวะเจ๊
ไม่รู้อะพี่หูฟังผมไม่ได้บอกตำแหน่งขนาดนั้นด้วย เป็นไงพี่ เอ้ยวิ่งชิวเลย โหไม่รู้ด้วย เอ อาร์ ไหมพี่ โหมันเห็นว่ะ
ไอ้เย็กเข้ามา
โอ้โหเข้าหัวของดี
หน้าตาม
เล่นไม่เคยออกได้
เอฟ สองพัน
เอแปดหมื่นไป
เอฟ สองพันเลยพี่ไม่ใช่โอ้โห
เลย
เดี๋ยวสองนัดกูก็เก็บให้น้อง เอส วี ดี ผมเจาะหกนะ เอ้าเหรอ เหมือนผมจะทิ้งแม็กไปเลยดิ <laughs> เก็บแต่ของแตกมาเลยดิ โอ้โห เต็มหน้าไปหนึ่งตัว อ๋อ มันเก็บปืนน้องไปตัวนี้ตัวที่ผมยิงได้ ได้อีกตัว เอ
ก็สับ
เอ็ก
แล้วมันก็สับเกาะน้องไป
เฮ้ย มีคนมาอยู่บ้านเล็กตรงนี้ว่ะ ใช่ไหมเนี่ยไอสัตว์หน้าหน้าหน้าเหมือนหน้าผมก็มีแล้วเนี่ย
แล้ว ดูแต่แจ๊
เฮ้ยหน้าผมมีแล้วเนี่ย
มันอยู่ใกล้อ่ะ
เฮ้ยมีมีไอสัตว์
ชอบปลานา
ไอบ้านเล็กเนี่ยมีไอสัตว์ นี่ไง
อดีตสามนั้นเราอะ
ตายตายตายตัวหนึ่ง ตรงบ้านเล็กอาจจะมีอยู่ เอา เอ็ม เค มาด้วยนะ
ไม่มี
พี่เห็นมันวิ่งอยู่คนหนึ่งอะ มันมือโอ้โหตายอีกแล้วน้องกู
ไอ้ผมมีเคนะ
เราฝากเก็บแค่แค่หกกับ
โอ้ยเห็นแล้ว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 
ปืนก็พอพี่
อยู่ข้างล่างโมเตลตัวหนึ่ง ตาย เป็นไงล่ะเจอสไนกูไงไม่ต้อง เอ็ม เค หรอกกูให้สไนนัดเดียวก็พอ อุ้ยอุ้ยอุ้ยนั่นไง อยู่อยู่ข้างล่างตัวหนึ่งอยู่ข้างล่างตัวหนึ่งนอนอยู่ระวัง นั่นไงนั่นไงมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยกูดาวนะเว้ยน้อง มึงมีสโมกไหม ไม่ต้องกลัวมัน
มันเป็นตัวผู้ชายที่ยิงผมอะพี่
เออมันมีตัวผู้ชายตัวหนึ่ง เดี๋ยวพี่มีสโมกอีก
โอ้ยเหี้ย
เออสโมกรัวๆเลยแล้วกันกู
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย แตกพ่ายอะไรกู โอ้ยปืนของชอบกูเลย เอ ยู จี ว่ะ ของของดีของดี
มันได้ มันได้ชิมเจาะห้าผมเข้าไปอ่ะ หัวหัวแดนเลยอ่ะ
เฮ้ยหวัดแดนเลยวะ โอ้ยมีสแตมอยู่หนึ่งอันว่ะหวานเจี๊ยบกู รวยเละ double สแตมอ่ะไอ้สัตว์
เดี๋ยวผมไปหาว่าผมเก็บอะไรได้มั้ง
เออ เอ ยู จี ได้เฮ้ย
พี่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 ผมโดนผมโดน
นั่นนั่นกูว่าแล้ว
เฮ้ย เอ็ม เค ทู อุ้ม
ระวังระวังมึงอย่าอยู่จุดเดิมเยอะออกมาเลยจุดนั้นน่ะ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูโดน
มันมันมาโยนจากตรงไหน ชั้นสองเหรอ
แต่มันลั่นเร็วกว่าสกายก็จริงอะ
ทัดมือนิ้วพี่แม่ง
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้
มันยิงอยู่
อย่าลืมกดไลค์กดซับกดกระดิ่งด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ